สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ภูภิรมย์นิวอีกแล้วค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ มาดูกับวิวข้างหลัง ร้านของเรานั่นเอง ตรงนี้นะคะเป็นโซนใหม่นะคะที่เพิ่งเปิดมาได้ประมาณครึ่งปีเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญตรงนี้จะเป็นจุดที่มองเห็นวิวได้ถึง 180 องศาเลย สิ่งที่เราเห็นด้านหลังนะคะจะเป็นไร่ชานะคะ แล้วก็เนินด้านโน้นในช่วงของฤดูหนาวนะคะ ก็จะเป็นทุ่งดอกดาวกระจายหรือว่าคอสมอสนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะถ้าเกิดมองไปไกลๆนะคะ ตรงนั้นก็จะเห็นรถฟาร์มทัวร์ค่ะสำหรับฟาร์มทัวร์นะคะตัวนี้จะ รับลูกค้าได้ 25 ท่านต่อ 1 คันนะคะ ตอนนี้ใครที่มาเที่ยวไร่บุญรอดนะคะ สามารถลงทะเบียนตรงจุดทางเข้าหน้าไร่นะคะ แล้วก็นั่งชมฟาร์มของเราได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียว ที่สำคัญนะคะจุดเด่นของเราคือไร่ชาที่สวยงาม แล้วก็ยังมีหงส์นะคะ มียีราฟม้าลาย แล้วก็มีวัววาตุซี่นั่นเองค่ะหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะยังไม่รู้จักวัววาตุซี่นะคะ ต้องแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่ไร่ของเรานะคะ นอกจากนั้นยังไม่หมดค่ะ ที่พีคสุด ๆ เลยก็คือวิวนะคะ บนร้านอาหารภูภิรมย์ค่ะ
ก็ได้ไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองที่พอทำอะไรผิดและเอาไปเจียมาใส่ซอง
เมื่อกี้เป็นโฆษณาคั่นรายการนะคะ นอกจากไร่ชาแล้วนะคะ ลองหันมาดูทางด้านนี้บ้าง ด้านนี้ค่ะจะเป็นทางพระอาทิตย์ตกค่ะ
ไม่มีบ้านหลังใหญ่ไม่มีรถสีตรองแต่กายมือเท้าฉันยังมีครบครันทั้ง32
พระอาทิตย์ตกตรงนี้นะคะ จะมองเห็นวิวสวยงามค่ะ พบค่ำยามเย็นแบบนี้ค่ะ ดื่มเบียร์เย็นๆกับเบียร์สิงห์สดนะคะ บรรยากาศดีๆที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ ในจังหวัดเชียงรายนั่นก็คือร้านอาหารภูภิรมย์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ได้ครอบครองทางเดินชีวิตของตัวเองไม่ต้องส่งผืนพื้นทนคำกลืนแม้เมื่อวันจะมังเวงไม่เคยกลัวเกรงตัวเองต้องพึ่งตนถึงไม่ภาคภูมิใจที่เกิดมาเป็น
โฆษณาผ่านไปแล้ว วันนี้ลำลากันจริงๆแล้วนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบาย